สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีรายงานสรุปผลการแข่งขันของทีมซาริเยมาฝากกันนะคะ ในนัดที่เจอกับทีม PTT ค่ะ โดยในนัดนี้นะคะ ทีมซาริเย่เนี่ยแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ด้วยสกอร์ 2-3 เซต 25-23 21-25 25-21 21-25 และ 11-15 ค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นการคืนฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะคะของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนั่นเองค่ะ เพราะว่าในแมตช์นี้นะคะบุ๋มบิ๋มเนี่ยได้รับโอกาสในการลงไปเล่นนะคะ ซึ่งมีการเปลี่ยนตัวบุ๋มบิ๋มลงไปในช่วงเซตที่3นะคะ แล้วก็บุ๋มบิ๋มเนี่ยยืนยาวจนถึงเซตที่5เลยค่ะ โดยในแมตช์ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามการแข่งขันของทีมซาริเย่เนี่ยจะรู้ว่าน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยได้ลงไปแค่เพียงต้นเซตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกมานะคะ นั่งตรงมานั่งสำรองแบบยาวๆเลยค่ะ จนทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายๆคนนะคะ แล้วก็แฟนคลับของน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ รู้สึกงงแล้วก็สงสัยนะคะว่าทำไมนะคะโค้ชคนใหม่ของทีมซาริเย่เนี่ยถึงไม่ให้น้องบิ๋มได้ลงไปเล่นเป็นตัวจริงนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะโค้ชคนใหม่ก็ได้ให้โอกาสน้องบิ๋มแล้วนะคะ แล้วน้องบุ๋มบิ๋มก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแล้วค่ะว่าเธอเนี่ยสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะบุ๋มบิ๋มจะทำไปได้ทั้งหมด 10 แต้มก็ตาม แต่การทำทั้งหมด 10 แต้มของบิ๋มเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการทำแต้มได้เนี่ยสูงมากถึง 56% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้บุ๋มบิ๋มสามารถรับเสิร์ฟได้ดีเลย แต่สิ่งที่บุ๋มบิ๋มอาจจะยังขาดอยู่นะคะในสายตาของโค้ชคนใหม่นะคะ หรือว่าในสายตาของโค้ชต่างประเทศก็คือว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยอาจจะมีการแสดงอาการเวลาที่ตัวเองตีเสีย มีการแสดงอาการไม่มั่นใจออกมานะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้โค้ชเนี่ยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวนักกีฬานะคะ ก็เลยเปลี่ยนตัวน้องบุ๋มบิ๋มออกมานะคะ ในแมตช์ที่แล้ว แต่ในแมตช์นี้ค่ะบุ๋มบิ๋มกลับมาอีกครั้งพร้อมกับคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ด้วยความที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่ค่อยได้ตบนะคะในแมตช์นี้ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยได้เซตให้ตบใช่ไหมคะ การทำแต้มของบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็เลยได้มาแค่ 10 แต้มค่ะ เพราะฉะนั้นแฟนๆของน้องบุ๋มบิ๋มไม่ต้องน้อยใจนะคะ คิดว่ายังไงแมตช์หน้าเนี่ยบุ๋มบิ๋มต้องได้ลงเป็นตัวจริงแทนผู้เล่นหมายเลข 4 อย่างแน่นอนค่ะ แต่ในแมตช์นี้นะคะเราจะเห็นได้เลยว่าอัชราพรคงยศเนี่ยเป็นคนที่ทำแต้มได้สูงสุดในแมตช์นี้เลยนะคะ ทำไปทั้งหมด 23 แต้มด้วยกัน แหมขาดอีกแค่ 2 แต้มนะคะ ก็จะครบ 1 เซตแล้วนะคะ สำหรับแต้มของน้องเพียวในแมตช์นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องเพียวเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจของโค้ชแล้วก็เพื่อนๆในทีมแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าเพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะยกให้เธอทำแต้มค่อนข้างบ่อย และน้องเพียวเองนะคะก็ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะคะก็สามารถทำแต้มให้กับทีมได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่น้องเพียวเนี่ย มาอยู่ในทีมนี้ก่อนน้องบุ๋มบิ๋มนะคะแล้วก็มีการปรับตัวนะคะก่อนที่น้องบุ๋มบิ๋มจะตามมาแล้วก็ด้วยอายุที่ค่อนข้างสูงแล้วของน้องเพียวนะคะทำให้มีความนิ่งมากขึ้นในการเล่นถึงแม้ว่าจะเป็นแต้มตามนะคะแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดวิตกแต่อย่างใด เรียกได้ว่าเพียวเนี่ยโตขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็มีความนิ่งมากขึ้นนะคะในการเล่นในการลงไปทำแต้มให้กับทีมค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะรับชมการแข่งขันย้อนหลังนะคะในแมตช์นี้นะคะก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ